พระถา นอนเก็บมือนั่งเก็บมือหน้ายักษ์ที่ฉุดในโยกเลยอะ เอาพระ แม่อ้อมโชคดีนะคะที่ว่าแมวที่บ้านเนี่ยไม่มีใครเป็นไรในหูเลยนะคะ คือแม่อ้อมก็ตรวจ ตรวจแบบทุกครั้งอะนะคะที่ที่ที่เอ่อเข้ามาใกล้ๆลูกก็จะจะคอยดูหูอะเพราะกลัวมากเพราะว่ารู้ว่ามันค่อนข้างอันตรายแล้วก็เอ่อรักษาทีนึงถ้าเกิดมันเป็นเยอะๆมันค่อนข้างแพงแม่อ้อมก็จะแบบดูดูทุกวันมีไหมหูดำไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่อ้อมแบบแม่อ้อมก็ดูอะนะเออ โอ้ แล้วแบบนี่ก็เพิ่งจะหยดยาไปแต่ก็นานมากกว่าจะหยดเพราะว่า มันแพงตังค์ไม่มีค่ะ แต่ก็โชคดีอะนะคือแม่อ้อมเห็นแม่ปุ้ยอะลูกแม่ปุ้ยเป็นอะแล้วโอ้ยเราเห็นแล้วเราโอ้ยตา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 ยเราเห็นแล้วเราสงสารไงเออแล้วของแม่ปุ้ยเป็นตั้งกี่ตัวแล้วตอนนี้เจ็ดมั้งคะที่ของของบ้านแมวจรนอนมหาดไทยอะคือแม่อ้อมเห็นแล้วก็โอ้ ทั้งๆที่เขาเลี้ยงไว้ในคอนโดนะคะคือเขาอยู่อยู่สูงกว่าเราอีกแต่ของเราเนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ยซึ่งถามว่าโอกาสเสี่ยงมันค่อนข้างสูงมากแต่ว่าแม่อ้อมค่อนข้างโชคดีที่ไม่เป็นอ่ะเออโชคดีมากเลยค่ะที่ลูกไม่เป็นแต่พี่ฝนนะเป็นนะคะพี่ฝนนะมีเป็นแม่อ้อมรู้ว่าพี่ฝนเป็นไรในหูเพราะว่าหูพี่ฝนจะดำมากแล้วเวลาเช็ดอะก็คือแบบหูออกมาแบบมากมายก่ายกองจนสุดท้ายแม่อ้อมต้องตัดสินใจว่าเราต้องให้พี่ฝนกินยาไอไอในกาดนั่นแหละค่ะนะคะก็เลยทำให้ได้แบบว่าเออค่อนข้างกังวลกับแมวเหมือนกันก็คอยดูอยู่บ่อยๆแม่อ้อมก็กังวลนะคะมีไหมลูกเดี๋ยวแม่ดูดิตาก็ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> เออ ก็ขอให้แมวของแม่ปุ้ยบ้านแมวจรนอนมหาดไทยหายไวๆนะคะขอให้มีคนช่วยเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงแมวดีมาก นี่กำลังทำความสะอาดแล้วนางตัวแสบเข้าไปอยู่แล้วนะคะแค่แม่อ้อมเดินผ่านนะน้องลุง น้องฟ้าไม่ต้องมาเลียมือแม่ลูกมือแม่ไม่สะอาดนะแม่ว่าแม่ทาโลชั่นนะลูก แค่แม่อ้อมพูดว่าตอนแรกมันนอนอยู่ตรงนี้แม่อ้อมพูดว่าเดี๋ยวไอ้ลุงเดี๋ยวเจอกัน มันเข้าไปในนี้เลยค่ะมันเข้าไปเลย มันเข้าไปเลย เนี่ยแล้วเราก็ล้วงลำบากเพราะว่าแม่อ้อมสูงไม่ถึงไอ้นี่คือมือเนี่ยที่ถ่ายได้เพราะว่าเขย่งด้วยแล้วก็เอากล้องเข้าไปไม่ใช่ว่าตัวเองเอื้อมไปถึงนะคะเอื้อมไม่ถึง นะ แล้วเจ้าม่อนอ่าแม่ไปหาเจ้าม่อนก่อน คือ เมื่อเช้า โอ้ยร้องเป็นวรรคเป็นเวรนะคะ ร้องร้องร้องแม่อ้อมว่าร้องทำไมเดี๋ยวนะคะ ร้องอยู่สองสาม ชั่วโมงร้องอยู่นั่นแหละ แม่อ้อมไม่ได้เปิดไอเย็น ไม่ได้เปิดไอเย็นให้มันค่ะ แม่อ้อมก็นึกในใจว่า ตายแล้วทีเมื่อก่อนไปนอนอยู่ใต้ท้องรถอ่ะมันไม่มีไอเย็นเลยฮะทำไมมันอยู่ได้เดินไปเดินมาฮะ ทีตอนเนี้ยร้องร้องเรียกเรียกเรียกให้แม่อ้อมมาเปิดไอเย็นให้มัน กลัวกลัวแม่อ้อมพวก <laughs> แม่อ้อมชอบแกล้งมัน สนุก แกล้งลูกเนี่ยสนุกที่สุด ฮะ เอาเบิร์ดอยู่ข้างล่างเห็นไหม ดูดูหุ่นมันค่ะดูหุ่นดูหุ่นมันเห็นไหมคะจากแมวจรที่หุ่นผอมแห้งแรงน้อยกระลองกองแกงกลายเป็นแบบ แมวหล่อไปเลยอ่ะดูหางดูหางมันค่ะดูหางมันดูหางมันนะ แม่อ้อมไม่คิดเลยนะว่าอ้อมจะเลี้ยงมันอ่ะแม่อ้อมไม่คิดเลยนะตอนแรกเลยไม่คิดว่าจะเลี้ยงไอ้ม่อนนะ แล้วทำไมก็ไม่รู้ทำไปทำมาก็อดสงสารมันไม่ได้ คือมันมาอ้อนเราแล้วอ้อนเราอีกอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งม่อนเนี่ยมันไม่ไม่ได้มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะมันไม่เหมือนแต้เอียแต้เอียมันยังมีบ้านยายอยู่ใช่ไหม หรือพี่สาวปะปื๊ดมีบ้านยายอยู่แต่ม่อนอ่ะมันมาจากไหนเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าม่อนมาจากไหน อยู่ๆมันก็มาโผล่เป็นแมวที่ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวแล้วมันมาโผล่ตรงนี้ม่อนก็เลยงงๆไงว่าเอ๊ะมันมาจากไหนของมัน แล้วใครทิ้งมันเจ้าของมันทิ้งมันเพราะว่ามันเป็นเชื้อราแค่นั้นเองเหรอ คือแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจนะว่าทิ้งมันเพราะเพราะมันเป็นแค่นี้เหรอหรือว่ามันเป็นอย่างอื่นอีก เนาะหรือว่ามันหลงมาก็ไม่น่าจะใช่ <laughs> กระสับกระส่ายแล้วกระสับกระส่ายแล้ว <laughs> มันจากที่เคยรักแม่อ้อมพันพวนนัวเนียเดี๋ยวนี้มันเห็นว่ามันหนีอย่างเดียวเพราะแม่อ้อมแกล้งมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงมันหยิกมันสารพัดสารเพที่จะทำกับมัน มันก็เลยแบบว่าจะค่อนข้างไม่ชอบเราอ่ะไม่ชอบเราเอาเลยทีเดียว <laughs> บอกแล้วไงบอกแล้วไงบอกแล้วไงฮะบอกแล้วไงฮึฮึอืม ขนนุ่มนุ่มเดี๋ยวแม่อ้อมอุ้มปะปื๊ดขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อกี้แม่อ้อมไปเอายาให้พี่ฝน ก็แปดสิบเม็ดก็พันพันสองร้อยนะคะทีนี้หมอบอกว่าพี่อ้อมเอ่อ แลบอะมีปัญหาก็คือผลเลือดของพี่ฝนเนี่ยยังไม่ออกนะคะผลเลือดพี่ฝนยังไม่ออกคือแลบห้องแลบมีปัญหาก็คือเครื่องมีปัญหาก็เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณเอ่อเที่ยงเที่ยงหรือยังไงอ่ะเขาจะโทรมาแจ้งแม่อ้อมเองว่าผลเลือดพี่ฝนเป็นยังไง ทีนี้เนี่ยหมอก็เลยบอกว่าใจอ่ะค่อนข้างแบบเอ่อเกรงใจว่าไม่อยากให้ตรวจเลือดบ่อยๆถ้าหากว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ เอ่อจะเป็นหกเดือนครั้งหนึ่งก็ได้หมอบอกแบบนี้นะคะถ้าค่าค่าเลือดพี่ฝนเนี่ยไม่ได้เอ่อค่าไทรอยด์พี่ฝนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันต้อง มันต้องมันต้องขึ้นใช่ไหม ถ้าถ้าเกิดค่าไทรอยด์พี่ฝน ดีก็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 จะแบบว่ารักษาระดับไว้อย่างนี้ก็คือจะไม่ไม่ตรวจบ่อย ก็ให้พี่ฝนกินยาไปเรื่อยๆนะคะก็จะต้องตรวจน้องก็เลยบอกว่าอย่าลืมตรวจตับนะเพราะว่าเขาจะตรวจตับให้แม่อ้อมฟรีไงถ้าก็ตรวจตรวจตับเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องตับก็โอเคแต่ถ้ามีเดี๋ยวแม่อ้อมจะต้องไปซื้อยายาที่ร้านขายยาหรืออะไรที่มันจะถูกหน่อยอะนะคะแม่อ้อมก็ต้องบอกกับหมอเลยว่าหมอต้องพี่ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายยาตับที่ฝนพี่อ้อมอาจจะไปซื้อตรงอื่นเพราะว่าซื้อกับหมอซื้อกับหมอแผงละสองร้อยนะคะแต่จริงๆแล้วแผงหนึ่งประมาณแค่ร้อยหนึ่งหรือยังไงเนี่ยค่ะซึ่งมันประหยัดกว่ากันเยอะอะแม่อ้อมก็ต้องไปซื้อแบบนั้นมากกว่า ต้องไปไปหาที่ซื้อเอานะคะ เพราะว่ายามันเป็นยาคน เดี๋ยวยังไม่ได้ไปถามร้านขายยาเลยค่ะ ว่าราคามันเท่าไหร่ว่าว่าจะว่าจะหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ถาม เดี๋ยวต้องรอดูรอบนี้ก่อน แล้วก็ต้องคุยกับหมอตรงๆนะคะ เรื่องยาคุยกับหมอตรงๆเลย แล้วก็ส่วนในลุงอ่ะแม่อ้อมก็ขอให้มันไม่เป็นอะไรนะคะ ขอให้ค่าตับค่าไตมันดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก เพราะเราเองก็ห่วงมันเหมือนกัน แต่ว่าไปมันก็ไม่ได้ตัวเล็กหรอกค่ะ ตัวมันก็โอเคพอๆกับน้องฟ้าแหละ แต่แม่อ้อมอะมองมองมันไปเองว่ามันนู่นนี่นั่น เราก็กังวลกับลูกเราไปเองนะคะ ก็ ทำตาปิบๆทำตาปิบๆ
แม่ก็หวังว่าให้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 ค่าเลือดพี่ฝนดีกว่าเดิมนะ ให้มันดีนะลูกนะ พี่ฝนจะได้ไม่ต้องกินยามาก หรือลดปริมาณยาลง ทำตากอกไปกอกมา <laughs> รู้ไง รู้ไง <laughs> เออ รู้ว่ากำลังนินทาอยู่นั่นแหละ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  นี่เลยค่ะ หูเนี่ยเวลาตอนนี้อาบน้ำเช็ดก็จะดำน้อยลงสังเกตดูนะคะอ่ะดูหูได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยหูจะดำเยอะมากล้วงไปนี่แบบโอ้โหแบบ เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดมันเป็นไรในหู ซึ่งเราก็รู้แต่ว่าช่วงที่เราไม่ไม่มีเลยนี่ค่อนข้างลำบากนี่มันมันลำบากมากเลยนะคะ คือใจเราเนี่ยคือเราไม่รู้ทำยังไงอะแต่ถ้าเราพอมีเราก็จะดูแลลูกเราอย่างดีค่ะ พอมีพอกินนะคะ พอทำมาหากินได้บ้าง ก็ดูแลลูกได้อย่างดีบ้าง แล้วก็มี เอ่อ เอฟ ซี คอยช่วยเหลือแม่อ้อมบ้าง ไม่ว่าจะเป็นซื้อทรายก็ดี หรือว่าช่วยแม่อ้อมเล็กๆน้อยๆก็ดี แม่อ้อมก็เอามาซื้อของให้พวกเขานี่แหละค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีการมีเงินเข้ากระเป๋า มีแต่ควักออกเยอะที่สุดค่ะ เยอะกว่านะคะ เพราะว่าปกติแล้วแม่อ้อมก็มี มี เอ่อ คนสนับสนุนไม่ได้มากมายอะไร ก็ ก็มีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วแต่บางท่าน บางทีท่านซื้อทรายบ้างก็ทิปให้แม่อ้อมบ้างอย่างนี้ บางท่านก็ให้บ้าง เห็นแม่อ้อมเลี้ยงแบบว่าดูแลค่อนข้างอย่างดีนะคะ แม่อ้อมก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยช่วยเหลือแม่อ้อมด้วยดีตลอดมา ตรงนี้แม่อ้อมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ